မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မိူဝ်ႈၼႆႉၶႃႈႁဝ်းတေမႃးသွၼ်လိၵ်ႈထႆးၶႃႈၼေႃႈ ဝႃႈလိၵ်ႈထႆးၼႆႉ မၼ်းငၢႆႈၶႃႈႁႃႉ မၼ်းယၢပ်ႇၼႆ မႃးတူၺ်းၶႃႈ။ ပေႃးဢမ်ႇပႆႇမေႃလိၵ်ႈထႆး ပေႃးဢမ်ႇပႆႇမေႃၵႂၢမ်းထႆးၵေႃႈ ဢၢၼ်ႇလိၵ်ႈထႆးလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈႁဝ်းသွၼ် သွၼ်မႃးလႆႈလိူၼ်ပၢႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼိုင်ႈဝၼ်းၼႆႉ ၼိုင်ႈၸူဝ်ႈမူင်း ယဝ်ႉၵေႃႈ လိုဝ်ႈဝၼ်းသဝ် ဢိူဝ်ႈ လိုဝ်ႈဝၼ်း လိုဝ်ႈဝၼ်းသိၼ် လိုဝ်ႈဝၼ်းသိၼ် ႁႄႉၵေႃႈ မၢင်ဝၼ်းၵေႃႈ ၵူၼ်းမႃးႁဵၼ်းဢမ်ႇတၼ်း ႁႄႉၵေႃႈ လႆႈလိုဝ်ႈၵႂႃႇၵေႃႈမီးၶႃႈ။ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ် ၵမ်းႁဝ်းမႃးတူၺ်းၵၼ်ၶႃႈၼေႃႈ ဝႃႈၸွင်ႇဢၢၼ်ႇလႆႈၼႃႇ။ တႄႉတႄႉ ဢမ်ႇမေႃလိၵ်ႈထႆးၵေႃႈ ဢၢၼ်ႇလိၵ်ႈထႆးလႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ โมจะมาให้ดูว่า ไม่ไม่เป็นภาษาไทยก็อ่านภาษาไทยได้นะคะ เพราะว่าสอนมาเกือบสองเดือนแล้วนะคะ ประมาณเดือนครึ่งนะคะ แต่ว่าในหนึ่งเดือนก็คือจะมีวันหยุดประมาณประมาณสิบ สิบกว่าวันนะคะ จะเรียนวันละหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นค่ะ มาดูกันนะคะว่าอาจจะอ่านได้ไหม นี่คือสอนให้คนไทยใหญ่นะคะ แล้วก็ภาษาไทยนี้จะสอนเทียบกับภาษาไทยใหญ่นะคะ แล้วพี่เขาก็อ่านได้แล้วค่ะ แต่ว่าอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าภาษาไทยก็ยังไม่ยังพูดไม่ได้ แต่ว่าอ่านได้ก็ถือว่าโอเคนะคะ ลองมาดูกันนะคะ
แค่แค่ทำความเข้าใจศัพท์
อืม
ก็ยาก ยากนักหนาแล้ว
อืม
พอรู้ศัพท์แล้วลงมือศึกษาตำราจริงๆ ก็พบความยากยากอีก
อืม
คือธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้มีมากเหลือเกิน และ เมื่อทำใจสบายสบายแล้ว ลองลองนึกถึงร่างกายของเรา
อืม
ร่าง
อืม
ร่างกายของเรา นึกถึงให้ให้รู้พร้อมทั้งตัวเลยก็ได้ เหมือนเรากำลังดูหุ่นพน
ยอดูหุ่น
ดูหุ่นยนต์
อ๋อ
อยู่อยู่สักตัวหนึ่ง ที่มันเดินได้ เคลื่อนไหวตัวไหวได้
อ๋อ
ขยับปากได้
อ๋อ
กลืนอาหารอันเป็นวัตถุเข้าไปในร่างกาย ขับ ขับ ขับถ่ายกากอาหารออกจากร่างกาย
อ่า
ถ้าเราเห็นหุ่นยนต์ที่ชื่อว่าตัวเรา มันทำโน่นทำนี่ไปไปเรื่อย
ยอ
ๆ รอ รอเอยายอเร่ย
รอเอือ
รอเอือยอเร่ย
เลยไม่เอก
ไม้เอกเร่ย
อ่า
เรื่อยเรื่อย เราเป็นคนดูเฉยเฉย
อ่า
ถึงจุดหนึ่งก็ ก็
อ่า
จะเห็นแจ้งประจักษ์ใจเองว่า
อ่า
ร่างกายนี่อ๋อร่างกายนี่ไม่ใช่ตัวเรา
ร่าง
มันเป็นวัตถุก้อนหนึ่งเท่านั้น มีความไม่หยุด ไม่หยุดนิ่ง
อ่า
ไม่คงที่
อ่า
แม่ แม่
แม้
แม้ แม้
แม้
แม่
แม้แต่
แม้แต่วัตถุที่ประกอบเป็นเจ้าหุ่นตัวนี้ก็ยังมีความเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยน
เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลง
อ่า
ไหลเข้าไหลออกอยู่ตลอดเวลาเช่น
อ่า
เราก็จะแจ่มแจ้ง
ไม่เอก
อ่อแจ่มแจ้ง
อ่า
เข้าใจว่าเพราะเราไม่รู้จักทุกข์คือรูปนาม โดยไปสามสามสำคัญ
这样
ผิด
อ่า
ผิดว่ารูปนามคือตัวเรา จึงทำให้
จึง
อ่อจึงจึงทำให้เกิดต้น
อืมไม่หันอากาศฮะนั่น
อ่อ ตัน
อ่า
ตัณหาอันเป็นความ ความ
มีออ่างดังนะ
ความความความอยาก
这样
ความอยากที่จะให้ตัวเราพ้นทุกข์และมีความสุข
อ่า
และ ตัณ ตัณหานั่นเองทำให้เกิดความทุกข์ทางใจ ทับ
อ่า
ทับชอบขึ้น
ซอโซ่
อ่า
ทับ
ทับซ้อน
อ่า
ทับซ้อนขึ้นมาอีก อริยา อริยสัจ
ใช่อ่ะอริยสัจ
อริยสัจ
อ่า
นี่เป็นธรรม ธรรมะ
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 อ่า
ธรรมะที่ลึก ซึ่งละ ซึ่งละเอียด
อ่าเอียด
เอียดเสียจริง เพราะความไม่เข้าใจอริยสัจ
อ่า
สัตว์ทั้งหลายจึงต้องเวียนว่า เวียนว่ายตายเกิดอย่างไม่มีที่สิ้นสุด
ใจยัง เป็นเหค่ะจ่องแลบตีไลกันค่ะฮ่าจ่องแลบไลฮ่าฮ่าเป็นไงบ้างคะพี่เขาอ่านโอเคไหมคะ เดี๋ยวมีอะไรผิดตรงไหนหรือคำไม่ชัดยังไงก็บอกได้นะคะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ แนะนำได้ค่ะ และก็ขอบคุณสำหรับทุกๆความคิดเห็น ทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณจริงๆค่ะ ยินจม ยินจมตันตาตั้งหันถึงยอก็ยินจมตีปันแห้งมาตาเสหะ ยินจมใหญ่ๆนำๆค่ะ